วันนี้เสนอตอนเรื่องของผู้หญิงผู้หญิงสร้างสุขสดๆโดย Twitter คุยกับแทนและพิมพ์ได้ที่ @j7 @nikkitherio facebook.com/ บริษัทสร้างสุขและสร้างสุข company xteen.com
หนูดี พี่จะให้นางเอกพี่เป็นโรคร้ายๆอ่ะแบบเอาแบบน่ากลัวที่สุดเลยอ่ะแล้วก็จะให้พระเอกเนี่ยดูแลนางเอกอย่างไม่รังเกียจเลยนะ หนูดีพอจะมีไอเดียป่ะแต่ว่าไม่เอาแบบลูคีเมียหรือว่าโรคความจำสั้นนะเพราะว่าเกาหลีเขาทำกันเยอะ
มะเร็งปากมดลูกไงคะพี่ พี่พิมพ์รู้ไหมว่าทุกๆ2 นาที ผู้หญิงทั่วโลกเสียชีวิตจากโลกนี้ไป1 คน และผู้หญิงไทยเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปากมดลูกวันละ14 คนเลยนะคะพี่
พูดเป็นเล่น
ไม่เชื่ออ่านเลยนี่
โอ้ยทำไมมันน่ากลัวอย่างเงี้ยแล้วมีวิธีแก้หรือเปล่า
ก็ต้องตรวจคัดกรองอย่างสม่ำเสมอ และถ้าจะให้ผลดีที่สุดเนี่ยนะคะ ก็ควรฉีดวัคซีนร่วมด้วย
ฉีดวัคซีน
ใช่
หนูดีนี่ดูห้าวๆนี่ก็สนใจเรื่องผู้หญิงเหมือนกันนะ
ถูกต้อง
โอ้โหไม่เข้านะเว้ยเอาเลยไอ้วุฒเก็บบอลให้หน่อยดิ
เฮ้ย
เก็บดิวุฒ เฮ้ยไอ้วุฒมันเป็นอะไรเศร้าๆอ่ะ
ไม่รู้เลยพี่
ไปแกล้งเปล่า
ผมเหรอ
เออ
ผมไม่มีอ่ะไม่ใช่ผมแน่ไอ้ตะวันชัวร์แล้วตะวันชอบไปใช้งานน้องมันเยอะ
ไม่ผมว่าไอ้จีจี้แน่เลย เห็นชอบลวนลามแทะโลมน้องตลอดเวลา
อยากส่องน้องใช่ไหม
อืม
ไอ้ป้าจีจี้นี่เอ้ย
ซึมเลย
พี่ว่าไปถามมันเลยดีกว่ามันต้องมีอะไรแน่
ครับผม
ๆวุฒ
เฮ้ยวุฒ
วุฒดิ
เป็นไง หน้าซึมกระทือโดนแฟนทิ้งเหรอ
เปล่าครับ คือว่า วันนี้ มันเป็นวันฝึกงานวันสุดท้ายของผมแล้ว
อ๋อ เศร้าเพราะว่าจะไม่ได้ฝึกงานอีกแล้ว
ไม่เป็นไร ฝึกต่อไปเรื่อยๆ ฝึกไปเรื่อยๆ พี่โอเพ่นบริษัทนี้ต้อนรับเองตลอดเวลา
ว่าอ้าวพี่ แล้ววันเดือนอ่ะพี่
ฟรี ฟรีฝึกงานเขาฟรีใครฝึกงานเขาได้เงินเดือนกันเขาฟรีก็ได้ประสาทวิชาความรู้ได้อะไรกลับไปแล้วก็ present ใบผ่านให้ด้วยนี่เขาดีเขาเรียกฝึกงาน เฮ้ยแต่ดูอย่างนี้มันไม่ใช่เศร้าเรื่องฝึกงานอย่างเดียวอะ ดูจากแววตาแล้วมันมีอะไรคาใจอะ
ใช่ไหม
แล้วมันจะเก็บไว้อย่างนี้มันจะเจ็บไปเจ็บมานะเว้ย
โอ้
ใช่ครับพี่ ผมมีเรื่องกลุ้มใจอยู่ คือว่าพ่อแม่บุญธรรมของผมเนี่ย เขากำลังกลุ้มใจมาก กับพี่สาวของผม คือพี่สาวของผมเนี่ยเป็นโรคอารมณ์แปรปรวน โดยไม่รู้สาเหตุ เป็นหนักซะด้วย ผมก็เลยคิดว่า จะให้ท่านน่ะจ้างบริษัทสร้างสุขของเรา เผื่อจะช่วยอะไรได้บ้างอะพี่
จริงเหรอโหดีว่ะเฮ้ยแจ๋วน้องใช้ได้เลยดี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 นะถ้าได้งานนี้มาเดี๋ยวพี่เซ็นใบฝึกงานว่าเองผ่านเลยแล้วกันนะแล้วถ้าหาต่อจากนี้อีกสัก2-3 งานเดี๋ยวพี่จะเซ็นถึงอาจารย์เลยว่าแกเป็นแบบคนฝึกงานที่แบบดีมากโอเค
งก
ใครงกวะ
พี่ว่าใครอะฮะพี่ ไม่จ่ายเงินเด็กด้วยนะ
แปลก
คุณทำงานที่นี่มากี่ปีแล้ว
3ค่ะ
แล้วคุณทำงานพลาดมากี่ครั้งละ
3ค่ะ
แล้วไอ้ครั้งล่าสุดเนี่ย มันเพิ่งผ่านมากี่เดือน
3ค่ะ
ใช่ มันเพิ่งผ่านมาไม่นานแล้วคุณก็ทำผิดอีก คุณทำงานที่นี่มาก็ตั้งหลายปีนะทำไมถึงยังทำพลาดอีกฮะนี่ แล้วฉันให้คุณใส่เลขอะไรไปตรงนี้
3ค่ะ
แล้วคุณใส่เลข2มาหาสวรรค์อะไร ฉันพูดฉันย้ำกี่ครั้ง
3ค่ะ
แล้วไอ้งานเนี่ยนะ ฉันให้เวลาคุณไปกี่ชั่วโมงไปทำ
3ค่ะ
งานง่ายๆแค่เนี้ยทำไมคุณถึงได้ทำผิดพลาดอีกฮะ คราวเนี้ย คุณจะต้องพิจารณาตัวเอง เพราะว่าบริษัทเสียหายไปกว่า3 ล้านบาท เพราะฉะนั้นเดือนนี้ ฉันจะหักเงินเดือนคุณ 30% แล้วคุณก็รีบเก็บของไปจากที่นี่โดยด่วนภายใน3 นาทีนี้ ไป ทำไมยังไม่ไปอีก
รอน้ำตาหยดที่3ค่ะ
ไปไปไป
พิมพ์ หนูดีพูดงานนี้พี่แทนขอบายได้ไหม ก็เมื่อกี้เห็นเลขาเขาวิ่งร้องไห้ตาตุ๋ยออกไปอย่างนั้นน่ะแสดงว่าเจ้านายอารมณ์แปรปรวนมากอะแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าแทนไม่ชอบแบบผู้หญิงวัยทองกลางคนอารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่ายเปลี่ยนแปลงบ่อยๆอ่ะ เอ้ยไม่ได้หมายถึงไม่ได้หมายถึงพิมพ์
ไม่ได้พี่แทนต้องอยู่เพื่อนก่อน
ไม่ไหวแทนจัว
วุฒ
ครับ
พี่จอยเขาเลิกงานกี่โมง
3ครับ
แล้วตอนนี้กี่โมงแล้ว
บ่าย 3แล้วค่ะ
ฮะบ่าย 3แล้วเหรอไม่ทันการแล้วเราต้องเข้าไปตอนนี้เลยแทน
เฮ้ยพิมพ์ใจเย็นดิเขาแค่คิดก่อน
คุณจอยคะ คุณจอยหายใจลึกๆนะคะ แล้วก็หายใจออกค่ะ
คุณเป็นใคร
อ๋อ ตายแล้วค่ะลืมแนะนำตัวเองอะค่ะ คือดิฉันชื่อพิมพ์นะคะ มาจากบริษัทสร้างสุขค่ะ คือว่าคุณพ่อคุณแม่ของคุณจอยเนี่ยค่ะ จ้างบริษัทสร้างสุขมาช่วยคุณให้หายเครียดแล้วก็จากโรคซึมเศร้าอะค่ะ
ฉันปกติดี ฉันไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อย
แต่คนที่เป็นโรคเครียดและซึมเศร้าเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวเองนะคะ แต่คนรอบข้างเนี่ยจะสัมผัสได้
ไม่ต้องมาสัมผัสฉัน แล้วนี่ใครเป็นคนเชิญให้คุณเข้ามาในนี้ อ้าว วุฒิ
ครับผมเองครับ คือนี่คือพี่พิมพ์นะครับ เป็นทีมงานจากบริษัทสร้างสุขที่ผมน่ะไปฝึกงานด้วยนะครับ
เอานะเอา
แล้วนี่ใครอีกอะ
อ๋อ นี่ก็ทีมงานจากบริษัทสร้างสุขเช่นกันครับ
ผมสวัสดีครับ
รีบบอกทีมงานเธอให้ออกไปจากที่นี่โดยด่วนเลย
แทนบอกแล้วไง บอกแล้วเนี่ย อย่างเงี้ย นี่ โอ้โห แม่เจ้า โดนไล่ออกมาแบบนี้ก็งงเหมือนกันนะ อารมณ์หงุดหงิดแปรปรวนเวียง แล้วแบบว่าดูท่าทางแบบปิดกั้นไม่ให้เราเข้าไปไล่ตะเพิดอย่างเงี้ยมันยากนะ
ถ้าเขาปิดกั้นอย่างเงี้ย แล้วเราจะเข้าถึงเขาได้ยังไง แสดงว่างานเนี้ยต้องล่มไปตามระเบียบเลยแหละมั้ง
โอ้โอ้โอ้ยผู้หญิงเนี่ยนะ อารมณ์มันก็แปรปรวนอย่างเงี้ยนะ จริงไหมจ๊ะนาเดีย
ใช่ค่ะ
แล้วนาเดียเป็นผู้หญิงผู้ชายจ๊ะ
ผู้ชายค่ะ
ไอ้นั่นนะขอดูคน
พี่ครับ ผมว่าอย่าเพิ่งท้อเลยนะครับ เพราะว่าถ้าพวกพี่ท้อกันอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้ว พี่จอยอ่ะเขาเป็นอย่างนี้ตั้ง4 เดือนกว่าแล้วนะครับ ขืนปล่อยอย่างเงี้ยต่อไปอ่ะ ผมกลัวว่าอาการอาจจะหนักกว่านี้เยอะเลยนะครับ
โหโถโถโถน่าเห็นใจมากเลยนะคะ งั้นงานนี้จีจี้ทำเต็มที่ละกันค่ะ เพราะว่าจีจี้อะเข้าใจผู้หญิงดีค่ะ
จีจี้ครับ เข้าใจตัวเองก่อนดีไหม
จีจี้เข้าใจตัวเอง จีจี้เข้าใจผู้หญิง เพราะว่าจีจี้เป็นผู้หญิง
ถ้างั้นนะ บอกมาดิว่าคุณจอยเขาเป็นไรทำไมเขาถึงหงุดหงิดอารมณ์ซึมเศร้าขนาดนี้
แฟนทิ้ง
เปล่าครับ เขาก็ยังรักกันดีอยู่เลยนะครับเนี่ย
หรือว่าเขาอาจจะจับได้ว่าแฟนเขานอกใจ แล้วก็กลุ้มใจเรื่องนี้อยู่ เรื่องนี้สำคัญมากนะสำหรับผู้หญิงอ่ะ
มองผมทำไมอ่ะ คุณอย่าเอาตัวคุณเป็นบรรทัดฐานที่ตั้งสิ
หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องแต่งงานค่ะ
ก็อาจเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าพี่จอยเขามีแผนจะแต่งงานในปีหน้าด้วยนะครับเนี่ย
ถ้างั้น เราก็จัดงานแต่งงานให้เขาไปเลยสิครับ
โอ้เดี๋ยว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 ใจเย็นๆอย่าวู่วามเรายังไม่รู้ความจริงอะไรกันแน่ไงนึกออกปะ
โหพี่จอยเขาจะได้สบายใจหายห่วงไงครับว่าตอนนี้เขาอาจจะเครียดเรื่องนี้อยู่ก็ได้นะจริงไหม
พี่ว่าอย่ามัวเดาอยู่เลยไม่ดีอ่ะ
รู้แล้ว
เฮ้ยรู้อะไรวะ
เราก็เอาดวงพี่จอยอ่ะไปให้หมอดูดูกันไหม
โอ้ย
ขอทิมหน้าที
โอ้ย เอายังไงดีคะพี่พิมพ์ถึงจะรู้สาเหตุที่แท้จริงอะ
เข้าไปถามเจ้าตัวเลยดีกว่า
โอ้ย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 ไม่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 แค่นี้ก็โดนเหวี่ยงพอโดนไล่ออกมาคือเรากลับเข้าไปอีกทีเนี่ยเขาเรียกรปภเรียกตำรวจจับเราแน่นอน
ร่วมลุ้นรับความสุขจากละครบริษัทสร้างสุขตอนเรื่องของผู้หญิงผู้หญิงจอยตกลงเป็นวิทยากรพิเศษให้โครงการอะไรพิมพ์ A1 ป้องกันมะเร็งเต้านมพิมพ์ A2 ป้องกันมะเร็งปากมดลูกแล้วส่งคำตอบมาที่ 4221230 รับกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุมูลค่า 100,000 บาทสำหรับ 200 ท่านแรกที่ตอบถูก
นาเดีย นาเดีย ต้องไปกับนายตะวันแน่ๆเลยอะ อะไรกัน กินแล้วไม่ยอมเก็บ ไม่ยอมสอนหลานบ้างเลยเนี่ยอะไรกันเนี่ยฮะ ไอ้หน้าตบวยเอ้ย
นี่พวกคุณเข้ามาได้ยังไงกัน
วันนี้ถ้าเราไม่ได้คำตอบจากคุณจอยเราก็จะไม่กลับเด็ดขาดค่ะ
ใช่ คุณจอยครับ คุณจอยมองภาพนี้ดีๆนะครับ คุณจอยเห็นอะไรในภาพนี้ครับ
นี่อะไรกันคะเนี่ย
ใช่สิแทนอะไรอ่ะ
ก็แทนไป search ในอินเทอร์เน็ตไงไอ้ภาพนี้เนี่ยมันสามารถดึงออกมาได้สำหรับคนที่มีอาการซึมเศร้าแปรปรวนอารมณ์นึกออกปะ
ฉันบอกคุณกี่ครั้งแล้วว่าฉันไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้าฉันก็ไม่ได้อารมณ์แปรปรวนด้วย
แต่คุณจอยอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ
คุณกลับไปเถอะค่ะเพราะคุณช่วยอะไรฉันไม่ได้หรอก
ช่วยได้สิคะทุกปัญหามีทางแก้เสมอค่ะคุณจอย
ใช่ครับ
แล้วคุณแก้ให้มะเร็งมันออกไปจากตัวฉันได้ไหม
เอา คุณจอยเป็นมะเร็งเหรอครับ
ก็ไม่แน่ค่ะ แต่มันต้องใช่อยู่แล้วอะ
คุณจอยใจเย็นๆนะคะ มีอะไรก็เล่าให้เราฟังนะคะเรายินดีช่วยและรับฟังทุกเรื่องเลยค่ะคุณจอย ใจเย็นๆก่อนนะคะ
เมื่อ4 เดือนก่อน จอยไปตรวจภายในมาค่ะ
เราพบว่าเซลล์ปากมดลูกของคุณมีความผิดปกติ อีก 6 เดือนคุณต้องมาตรวจซ้ำอีกครั้ง